เรื่องของริ้วรอยหรือต่างๆเนาะต้องมาดูแลกันเพิ่มเติมนิดนึงนะคะ คุณหมอก็จะทำการบ้านมาก่อนเลยว่า
ใช่
ถ้ายิ้มออกมาแล้วจะเป็นยังไงแค่ไหนถึงจะพอดีปกติเขาเป็นคนยิ้มรูปหน้าแบบไหนใช่ไหมคุณหมอที่ไม่ให้ทำแล้วมันดูเปลี่ยนอะไรเงี้ยค่ะ
คุณหมอหนุ่มเป็นคุณหมอที่มือเบาที่สุด เขาจะชอบทายว่าผมเพิ่งจะสามสิบซึ่งอายุน้อยกว่าพี่แพร
มีการแบบขึ้น
สวัสดีค่ะ มาที่ธีรพรคลินิกนะคะ วันนี้ต้องกลับมาดูแลตัวเองกันนิดนึงค่ะ หลังจากที่ทำตามาเรียบร้อยตอนนี้อุ้ยหลายเดือนมากก็เริ่มเข้าที่เข้าทางมากขึ้นนะคะ แต่ว่าเรื่องของแบบริ้วรอยหรือต่างๆเนาะต้องมาดูแลกันเพิ่มเติมนิดนึงนะคะ ไปเดี๋ยวไปหาคุณหมอกันค่ะอ้าวคุณหมอยังอยู่นี่อยู่เลยค่ะ ชาดา
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
นี่ค่ะ เบื้องหลังความงามคุณหมอหนุ่มนะคะ
ต้อง
เช็คผลงานกับตัวเองด้วยคุณหมอถอดหน่อย
โอเคโอเคโอเค
พอทำเสร็จหนึ่งเคล็ดลับที่คุณหมอบอกว่าอย่ายิ้มเยอะเลยบอกคุณหมอทำไมอะคะหมอบอกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวตีนกาขึ้น
ใช่ แค่ของหมอเอง
แต่ว่าแต่ถ้าเราเป็นคนชอบยิ้มเนาะเราก็จะต้องแบบโอเค ชอบมากหรือน้อยแค่ไหนอะไรเงี้ยค่ะ ก็คุยกับคุณหมอได้ คุณหมอจะแนะนำให้เราได้หมดเลย
เป็นนักแสดงนี่มันไม่สามารถที่จะควบคุมได้ครับเราต้องแสดงสีหน้าเต็มที่อยู่แล้ว
ค่ะ จริง แล้วก็คือเราก็จะบอกคุณหมอกลัวเจ็บแล้วก็ขอแบบแบบน้อยคือให้ดูแบบ
ธรรมชาติ
ธรรมชาติอะไรเงี้ยเพราะเรายังต้องแสดงสีหน้าท่าทางเนาะเห็นริ้วรอยบ้างก็ไม่เป็นไร แต่ว่าก็ต้องดูแลตัวเองกันเสมอค่ะ
ใช่ครับ
ค่ะไปเลยค่ะ วันนี้เรามีเหยื่ออีกสองรายนะคะที่เข้าเข้าไปแล้วเรียบร้อยหนึ่งคือคุณแม่
เอาคุณแม่จิ้มไปแล้ว
คุณแม่เรียบร้อยแล้ว
เรียบร้อยแล้วค่ะ
สวยงาม
สวยงามมั่นใจดีกว่ามั่นใจแล้วเพราะเดี๋ยวก็จะ
มั่นใจ
firm ไปหมด
นะคะ
ทั้งรูปหน้าแล้วก็
หน้าตึงไปหมดแล้วตอนนี้
อ่ะ
นี่
ฉีดเลยไหม
แล้วก็
โอเค
ไปเลยไหมคะ
ได้
อีกหนึ่งอยู่ข้างในนะคะ
สวัสดีครับพี่
มาแล้วนะคะ มาให้คุณหมอหนุ่มดูแลค่ะ
คุณหมอหนุ่มเป็นคุณหมอที่มือเบาที่สุด
อวยเวอร์มากนะครับ
เวอร์เวอร์เนี่ยคุณหมอคิวแน่นแล้วนะหลังจากนี้
ก็วันนี้ก็จัดเบาๆนะครับเพราะว่าจริงๆเราทั้งครอบครัวเลยอ่ะ
ค่ะ
คือเรียกว่าอะไรนะ เดินทางตลอดมากเพราะผมตามอินสตาแกรมอยู่
ค่ะ
อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็โดยพื้นฐานเราก็จะแนะนำแบบว่าให้ทำวิตามินบำรุงร่างกายชะลอวัยแล้วก็แบบว่า boost up ให้สดชื่นขึ้นนะครับอะไรเงี้ยแล้วก็ของพี่หมีวันนี้ก็จะมีแบบโบท็อกซ์นิดหน่อยนะครับตาม หก เดือนแล้วนะครับต้องแบบ maintenance นิดนึงนะครับ
ค่ะ แล้วคุณหมอน่ารักมาก คือนอกจากก่อนที่จะมาเจอเราแล้วเนี่ยคุณหมอก็จะทำการบ้านมาก่อนเลยว่า
ใช่
ถ้ายิ้มออกมาแล้วจะเป็นยังไง แค่ไหนถึงจะพอดี ปกติเขาเป็นคนยิ้มรูปหน้าแบบไหนใช่ไหมคุณหมอที่ไม่ให้ทำแล้วมันดูเปลี่ยนอะไรเงี้ยค่ะพอดูไม่เป็นธรรมชาติไม่ใช่ทางคุณหมอ ก็เลยรู้สึกว่าแบบโหยเรา happy กันมากๆค่ะ
ใช่ครับ
คือที่สำคัญที่สุดคือเวลาคุณพอพอผ่านมือคุณหมอไปแล้วครับ สิ่งที่ทุกคนตกใจคือหน้ากับอายุที่มันไม่สัมพันธ์กันเลยครับตอนนี้
ไม่ไม่อันนี้อันนี้ไม่ได้เตรียมนะอันนี้ไม่ได้เตรียมอันนี้ไม่ได้เตรียมเลยอันนี้ไม่ได้เตรียมเลยอันนี้ไม่ได้เตรียมเลยจริง
ไม่ได้แบบว่าทักว่าหน้าเปลี่ยนนะครับ แต่คือเขาเขาเขารู้อายุปุ๊บเขารู้เขาแบบเขาก็จะตกใจ
เหมือนเราดูแลตัวเองอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ครับเขาว่าเขาจะชอบทายว่าผมเพิ่งจะสามสิบอะไรเงี้ยซึ่ง
ยอดเลย
ซึ่งอายุน้อยกว่าพี่แพร
โอ้
มีการบัฟ
ฉีดได้
มีการบัฟขึ้น
คือมันไม่สัมพันธ์ตรงหน้ากับผมหงอกครับ ผมเลยต้องตัดผมสั้นตลอดเวลา
มาเติมความมั่นใจกับคุณหมอนะคะ ตอนนี้ใกล้ใกล้เรียบร้อยเนาะคุณหมอเนาะเหลืออีกนิดหน่อยค่ะอืม
ครับ ใกล้แล้วนะครับ นิดหน่อยครับ ก็วันนี้นะครับเราก็จะเอ่อฉีดโบนะครับ ก็เพื่อที่จะลดริ้วรอยเล็กๆนะครับเพราะว่าเริ่มมีแล้ว แล้วก็อันที่สองเนี่ยเราก็จะฉีดเมโสนะครับ เพื่อจะฟื้นฟูผิวบำรุงผิวแล้วก็ทำให้ผิวเนี่ยสดชื่นขึ้นเพราะคุณแพนทำงานเยอะแล้วก็เดินทางบ่อยมากนะครับ
โอเคค่ะ มาหาคุณหมอหนุ่มได้เลยนะคะ